กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะอ่าช่วงนี้นะคะยังว่างอยู่นะคะใครสนใจลงสินค้าซึ่งลูกค้ามาลงเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าลงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีลูกค้ามาทอล์กด้วยสิ้นเดือนนี้นะคะจะเป็นใครจะเป็นสินค้าตัวไหนต้องติดตามแต่ถ้าเกิดใครยังสนใจยังมีหลายช่วงนะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาลงกันได้เลยนะคะสินค้าจะขายดีแน่นอนเพราะเราเชียร์อย่างเต็มที่นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าค่ะนะคะ
ครับอ่ามาในช่วงนี้นะครับไปดูเก๋ไก๋ดีกว่านะครับเคลื่อนไหวแล้วหลังแน็กชาลีเปิดตัวคบกันแล้วนะครับก็ทำเอาหนุ่มๆอกหักกันทั้งประเทศเลยนะครับเมื่อนักแสดงหนุ่มอย่างแน็กชาลีครับออกมานะฮะไลฟ์สดหน้าเปียโนไฟฟ้าพูดไปเขินไปถึงสถานะหัวใจของตนบอกว่าตนเนี่ยไม่โสดแล้วนะเนื่องจากกำลังคบหาดูใจอยู่กับยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างเก๋ไก๋สไลเดอร์นะฮะถึงแม้จะไม่ได้ตกลงสถานะกันแต่สำหรับแน็กก็คือไม่โสดแล้วครับนะครับ
เอา เอางง
เออแถมช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดนะฮะแน็กยังชมเก๋ไก๋ว่าเป็นคนน่ารักและก็เสียงดีท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์กันใหญ่เลยนะครับล่าสุดเองเนี่ยนะฮะก็ต้องถึงคิวของเก๋ไก๋แล้วเนาะต้องออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ส่วนตัวเป็นครั้งแรกหลังแน็กชาลีครับออกมาไลฟ์สดไปเคินไปยอมรับว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับเธอนะฮะคนเป็นฝ่ายหญิงก็ต้องออกมาพูดนะฮะด้วยการโพสต์คลิปที่กำลังนะฮะถ่ายเปียโนไฟฟ้านะครับนี่เออซึ่งคล้ายกับเปียโนไฟฟ้าของแน็กชาลีที่ไลฟ์สดก่อนหน้านี้เลยนะครับแถมเก๋ไก๋ยังใส่เพลงยินดีของนักร้องสาวอย่างซาร่าเองไปเนี่ยที่มีเนื้อหาว่าเธอไม่ต้องให้อะไรฉันเพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉันอยู่ข้างเธอเรื่อยไปนะฮะแล้วลงในคลิป
เหมือนกัน ค่ะ อื ม
ไอ จี Story นะที่ถ่าย
เธอไม่ต้องให้อะไรฉันเพราะฉันอยู่ข้างเธอเลยไป
ก็เหมือนทุกอย่างมันมีหมดแล้วไม่ต้องไม่ได้เรียก
อ๋อแล้วก็ตบท้ายด้วยเพลงของตองพระคารมัย
อะไรอะ
อยากให้ฉันยืนอยู่ข้างเธอบ้างไหม <laughs> เมื่อเวลาที่เหงาและเธอท้อแท้
ไม่ แต่เขาไอ้นี่แล้วล่ะเขาคงแบบคบกันนั่นแหละเพราะเขาไปไหนด้วยเขาเลยถ่ายคลิปด้วยกัน
โอ้ยเด็กรุ่นนี้เขาเป็นแฟนกันก็ไม่ผิดแล้วล่ะค่ะ
ใช่เพราะว่าก่อนที่จะจบคลิปดังกล่าวเนี่ยเก๋ไก๋ก็ยังทำแบบหน้าท่า mini heart ด้วยความหมายบอกว่าหัวใจเนาะหรือว่าความรักนั่นแหละแล้วก็เขียนเป็นข้อความบอกว่าจะเป็นผู้รับที่ดีค่ะแล้วก็รูปอีโมจิคอนเนี่ยตาโตนะครับนะแล้วก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
story แล้วก็ mini heart นี้จะส่งถึงแน็กชาลีที่เพิ่งเปิดใจคบกับเธอหรือเปล่านะครับ
ค่ะนะคะ
ก็คงจะคบกันแหละแหมเขา
โอ้ยเด็กรุ่นนี้เขาก็ต้องเป็นแฟนกันได้แล้วแหละเธอแน็กชาลีอายุเท่าไหร่แล้วล่ะน้องเขาก็หล่อเขาก็ต้องมีแฟนไหมล่ะ
อืม ครับ อืม
โอมยังมีผัวเลยอ่ะต่อค่ะ
ครับนะเปิดตัวรักใหม่เหมือนกันครับสำหรับเจ้าขุนนะฮะ
เออ โอ้ย
ลงอะไรอะ
เจ้าขุนไหน
เจ้าขุนลูกนี่ไงพี่เจ
พี่เจ เหรอโอ้เหรอ
เออลูกพี่เจลูกพี่ปิ่นไงแล้วเปิดตัวรักใหม่แล้วครับลงรูปคู่สาวปริศนานะฮะอ่ะทำไมต้องเป็นปริศนานะ
ชื่อปริศนาหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาไม่ใช่
ปริศนาพายแสงเหรอปริศนาไหน
ไม่ใช่ เรียกได้ว่าตอนนี้ทำให้ชาวเน็ตนะฮะสงสัยกันแล้วนะครับเนื่องจากหนุ่มเจ้าขุนเองเนี่ยนะฮะลูกชายสุดที่รักของแม่ปิ่นเกตมณีได้มีการโพสต์ภาพล่าสุดคู่กับสาวปริศนาคนหนึ่งที่ได้มีการนะครับเอามือมาปิดใบหน้าเอาไว้นะ
ค่ะ พี่ปิ่นหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เออซึ่งหลังจากที่นะแฟนๆได้เห็นภาพก็ต่างเข้าไปคอมเมนต์คาดเดากันไปต่างๆนานาว่าสาวปริศนาคนนี้แน่เธอคือใครกันนะนะฮะใช่หวานใจตัวจริงของหนุ่มเจ้าขุนหรือเปล่านะครับ
อืม ค่ะ
งานนี้ครับชาวเน็ตก็พุ่งเป้าไปว่าสาวคนนี้ก็คือเอิญเอิญฟาติมานะฮะหรือเป็นที่รู้จักกันในนามว่าเอิญเอิญ
อ๋อ
The Star Idol
อ๋อ
ซึ่งสาวคนนี้นะฮะจะใช่เอิญเอิญหรือเปล่า หรือนะฮะจะเป็นหวานใจตัวจริงของหนุ่มเจ้าขุนหรือไม่นะครับหรือเป็นการโปรโมทนางเอก เอ็ม วี คนใหม่ไหมเนี่ยคุณคนก็สงสงสงสัยกันนะฮะ
เออ สงสัยอะสิ
เออเพราะว่าเพลงที่กำลังจะปล่อยก็คงจะต้องรอดูหนุ่มเจ้าขุนออกมาตอบเรื่องนี้ว่าสรุปแล้วมันเป็นการโปรโมทหรือเป็นการยิง ad หรือว่าเป็นการคู่จริงคู่จิ้น่
ใช เพราะว่าเป็นนักร้องศิลปินส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเปิดตัวแฟนนะอืม
อืมแล้วยิงแบบว่าหล่อๆอย่างเงี้ย
หรืออาจจะไปถ่าย เอ็ม วี กัน
เออ
เออถ่าย เอ็ม วี กันแล้วก็เลยมาถ่ายลงอย่างนี้เพื่อให้คน
มันจะเปิดไปง่ายถ้าดูทรงมันจะเป็นการเปิดไปง่ายไปไหมมันจะง่ายไปไหม
มันก็ไม่ง่ายนะเพราะว่ามันก็ต้องสร้างกระแสแล้วเธอ
ไม่ใช่แบบเนี้ยถ้าสมมติเราจะบอกเป็นการเปิดตัวมันจะเป็นเปิดตัวที่ง่ายไปไหมเออมันง่ายเกินเกินคาด
ง่ายเกินไปมันง่ายเกินไป เพราะว่าเรื่องของน้องเจ้าขุนไม่ไม่ไม่น่ากลัวเท่าเรื่องของคุณพ่อ
<laughs> คนละเรื่องกันอย่าไปโยง
เรื่องพ่อน่าสนใจกว่าเยอะ
เออ
ใช่ไหมโอม
ไม่รู้
โอ้โห เรื่องข่าววงใน
อืม
ไม่รู้ อ่ะเวลาหมดแล้วเนาะฝากไว้ด้วยนะคะลงติดต่อโฆษณาได้เลยนะคะ
ครับ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า ค่ะ
ครับก็ติดต่อได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ Big Bear Channel กดติดตามกด Follow ใน Instagram Facebook และก็ TikTok มีไฮไลท์เด็ดๆลงทุกวันเช่นเดียวกันครับ
วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ